แล้วก็ที่มณฑลพิธี พุทธมณฑลนะคะจังหวัดนครปฐมถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะร้อนแต่ว่าก็ยังคงมีพุทธศาสนิกชนที่ไปร่วมงานวันวิสาขบูชาโลกกันอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งที่นั่นก็มีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นการรับน้ำพระพุทธมนต์จากพระอารามหลวงเก้าแห่งนะคะแล้วก็มีภาพยนตร์ไตรภูมิประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยไปติดตามรายงานจากคุณรามพิรัตน์จันหอมรายงานสดจากพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับถึงแม้บรรยากาศในตอนนี้ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับแต่ด้วยแรงศรัทธาส่งผลให้พุทธศาสนิกชนนั้นยังคงทยอยเดินทางมาร่วมงานวันวิสาขบูชาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อรับวันพระใหญ่แห่งปีครับ โดยพระประธานที่โดดเด่นที่พุทธมณฑลแห่งนี้นะครับมีนามว่าพระศรีศากยทศพลญาณประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ ออกแบบโดยอาจารย์ศิลป์พีระศรีโดดเด่นด้วยทางจีวรพลิ้วเสมือนจริงนะครับเป็นปางลีลาห้อยพระหัตถ์ขวาท่าไกวพระหัตถ์ซ้ายยกเสมอพระอุระป้องไปเบื้องหน้าเป็นกริยาเดินหล่อด้วยทองสำริดนะครับก่อนจะร่วมกันบูชาพระคัมภีร์พุทธศาสนาที่มีอายุมายาวนานถึง สองพัน ปีก่อนที่จะมีพระอรหันต์จารึกไว้เป็นหลักฐานเป็นเวลาถึงหกร้อยปีจากประเทศนอร์เวย์พร้อมร่วมถวายสังฆทานและกรวดน้ำเพื่อบำเพ็ญบุญกุศลก่อนที่จะมีการร่วมกิจกรรมต่างๆภายในพุทธมณฑลแห่งนี้ครับ และประชาชนที่มาร่วมทำบุญเนื่องในวันวิสาขบูชาณพุทธมณฑลนะครับต่างก็มารับละอองน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต ละอองน้ำพระพุทธมนต์จากเก้าวัดพระอารามหลวงเพื่อให้ความเป็นสิริมงคลต่อพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานกิจกรรมงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่พุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมโดยพุทธศาสนิกชนนะครับต่างตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้มีความสุขเศรษฐกิจดีขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมตั้งความหวังให้คนไทยรักกันเดินทางสายกลางเพื่อความสงบสุขของประเทศชาติบ้านเมืองน้ำพระพุทธมนต์เก้าวัดนะครับพระอารามหลวงประกอบด้วยวัดชนะสงครามวัดประวรนิเวศวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชาธิวาสวิหารวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดอรุณราชวรารามครับ
หม่อมฉัน พ้นจากบ่วงแห่งสงสาร บรรลุพระนิพพานแล้ว
ภาพยนตร์การ์ตูนประวัติพระพุทธเจ้าภายในโรงภาพยนตร์ทำสุขใจนะครับเต็มไปด้วยประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่มาร่วมชมนับว่าเป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงทุกช่วงวัยเพื่อทราบความเป็นมาของวันวิสาขบูชาวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาสามเหตุการณ์ด้วยกันนะครับคือเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทั้งสามเหตุการณ์นั้นได้เกิดตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก หรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขมาศแต่ต่างปีกันนะครับชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่งจึงเรียกการบูชาในวันนี้ว่าวิสาขบูชาซึ่งย่อมาจากวิสาขปูรณมีบูชาแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะอันเป็นเดือนที่สองตามปฏิทินของอินเดียนะครับซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนหกตามปฏิทินจันทรคติของไทยซึ่งมักจะตรงกับเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนครับ สำหรับกิจกรรมงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่พุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมงานอย่างต่อเนื่องโดยส่วนใหญ่มากันเป็นครอบครัวนะครับซึ่งจะสังเกตสังเกตเห็นได้ว่ามีเด็กรุ่นใหม่หันมาเข้าวัดกันมากขึ้น วันวิสาขบูชาถือได้ว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสากลเพราะชาวพุทธทุกนิกายจะพร้อมใจกันจัดพิธีพุทธบูชาในวันนี้นะครับพร้อมกันทั่วทั้งโลกซึ่งไม่เหมือนวันมาฆบูชาและวันอาสาฬหบูชาที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่นิยมกันเฉพาะในประเทศไทยลาวและกัมพูชาเท่านั้นนะครับและด้วยเหตุนี้ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติจึงยกย่องให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลนานาชาติหรือวันสำคัญของโลกตามคำประกาศของที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ ห้าสิบสี่ ลงวันที่ สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับและในเวลา สิบหกนาฬิกาที่แห่งนี้นะครับจะมีพิธีเวียนเทียนและพิธีถวายผ้าป่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์บำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในงานวันวิสาขบูชาครับ ครับและท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการจะเดินทางมาร่วมงานวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่พุทธมณฑลแห่งนี้นะครับก็สามารถที่จะเดินทางมาได้จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาช่วงนี้กลับไปทางคุณทิตินันท์และคุณณชรีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณรามพิรัตน์ค่ะก็เป็นการรายงานสดมาจากพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งก็มีกิจกรรมต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะและท่านผู้ชมที่ต้องการไปเวียนเทียนที่พุทธมณฑลนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา
ค่ะ
สิบหกนาฬิกานะคะแล้วก็นอกจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆการทำบุญตักบาตรแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือควรจะต้องยึดหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการดำเนินชีวิตด้วยค่ะ
ค่ะ